ตีครับแน่นอนครับอันนี้อันนี้ไม่โดนเข้าไม่ได้แล้วครับพอไปตีแล้วเสียตีแล้วเสียลืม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 เข้าเลยืมเข้าไงคนดังเลยคนดังอ่าแน่นอนอย่างนี้ปกจริงไม่ลูกบอลเรือเอาลูกนตีมาเข้าก่อนมันเลยเข้าไตี ลูกใครได้่าแ็กมปากได้แ้มอเลนเลยนะเอาไปดีกว่าเาเมาล้อแกนตกตข้างลูกเด่นเลยพี่ถึงเอมาล้อแกนนั่นแหละล้อไม่ตรงไม่ต้องติดแกนไม่ต้องกลอกไม่ต้องอกี่ออย่านี้ไมวีู้ันแน่นงลูกไม่ต้องกลนไม่เ้าออล้วไม่ต้องลอ พอออกเลยมต้องมานอเหแล้วโดมันจะไปไหนพี่ชายมันกูเีวเว้าอ้ยลกที่สองคนอ่ก ไไนะมันตรงนี้ก็ติดเลยนะใช่เฮ้ยสองข้าวไม่เลยอ่ะอ่าสองเลยครับพีตู่ลูกนี้ออกครับ เราได้กี่เต็มแล้อแวได้หกลูกเราไนะนะด้สอง,งตีนน่นตีฝั่งนน้นเข้าดีกว่าเสียงอุ้ยอ่านเสียงหลักเป้าได้หลักเป้าออกไปเลยได้สาม